8 9 10 11 12 13 14 15 15 รอบหลุด1นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคอหวยทุกๆท่านนะคะ วันนี้พบกับน้องฟ้านะคะ ที่ช่องน้องฟ้าสูตรหวยพารวยค่ะ วันนี้นะคะน้องฟ้าก็มากับสูตรยี่กีอีกแล้วนะคะ วันนี้มากับสูตรยี่กี123นะคะ ของเว็บตามใจเบ็ดค่ะ เป็นสูตรปักหน่วยบนนะคะ ก็วิธีกดก็คือกด2ตัวบนแล้วก็รูดหลังนะคะ ง่ายๆนะคะ การเล่นปักนะคะ พี่ๆหลายท่านก็จะชอบการเล่นปักนะคะ วันนี้น้องฟ้ามาบอกสูตรที่เข้าดีอีกสูตรหนึ่งนะคะ ที่น้องฟ้าใช้นะคะ ก็น้องฟ้าจะเลือกรอบนะคะ อันนี้คือผลย้อนหลังเนาะน้องฟ้าก็จะมาเลือกรอบนะคะ เอารอบที่60แล้วกันนะคะ รอบที่60นะคะ ก็เขียนผลลงไปเลยค่ะ ออก7 6 2 ล่าง8 2นะคะ สูตรก็ง่ายๆนะคะ เป็นสูตรที่ไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขเลยนะคะ ให้เราดูที่หลักหน่วยล่างนะคะ หลักหน่วยล่างคือตัวนี้เนาะ นี่ตัวนี้นะคะ ให้บวก3นะคะ3นี่เป็นค่าคงที่เลยนะคะ น้องฟ้าเคยบอกแล้วว่าตัวไหนที่เป็นสูตรบวกคงที่เวลาเข้ามันจะไหลยาวเลยนะคะ แต่ถ้าไม่เข้าก็คือหลุดเลยไปสูตรอื่นนะคะ แต่ถ้ามันได้เข้าแล้วก็จะเข้ายาวๆเลยนะคะ มาดูกันว่าสูตรนี้จะเข้ายาวแค่ไหนนะคะ2นะคะ แล้วก็มาดูกันเลยเนี่ย2บวก3นะคะ จะได้5นะคะ ก็นับขึ้นไปนะคะ เป็น6 7 8 9 0 อันนี้จะเป็นปัก6ตัวนะคะกำลังพอดีนะคะ ไม่มากเกินไปนะคะ เน้นเข้าหลายๆรอบนะคะ แล้วก็มาดูรอบที่61นะคะ ออก7 5 6 7 6นะคะ ก็มาดูว่าเข้าหรือเปล่านะคะ ปักหน่วยบนให้เราดูแค่เนี่ย3ตัวบน อันนี้คือหลักหน่วยนะคะ ดูแค่ตรงนี้เท่านั้นนะคะ นี่เลข6เข้านะคะ รอบนี้6เข้าค่ะ ถัดไปนะคะ หน่วยล่างก็คือเลข6นะคะ บวก3จะได้9ค่ะ9 0 1 2 3 4แบบนี้นะคะ รอบที่62นะคะ ออก3 2 3ล่าง9 7นะคะ รอบนี้นะคะ หลักหน่วยบนเขาคือเลข3ค่ะ ในชุดเลขเราก็มีนะคะ นี่รอบนี้เป็น3เข้านั่นเองนะคะ7นะคะ รอบนี้7บวก3จะได้10นะคะ เราไม่ใช้เลข2ตัวนะคะ เราจะใช้แค่หลักหน่วยก็คือเลข0แล้วก็นับขึ้นไปธรรมดาค่ะ1 2 3 4 5แบบนี้นะคะ รอบที่63ค่ะ ออก2 1 2ล่าง3 7นะคะ เลข2ค่ะ เรามีเลข2นะคะ นี่สวยๆเลยค่ะ ไปค่ะ รอบนี้เหมือนเดิมนะคะ7บวก3เพราะว่าหลักหน่วยล่างคือ7นะคะ ก็จะเขียนเป็นเลข0เลยนะคะ0 1 2 3 4 5รอบที่64ค่ะ ออก4 1 9ล่าง1 3โอ้โหรอบนี้เฉียดไปนิดเดียวนะคะเราเริ่มที่0เนาะแต่ว่าเขาออกเลข9นะคะรอบนี้จะเป็นรอบที่เราหลุดนะคะ เรามาแก้มือรอบนี้กันค่ะ หลักหน่วยล่างคือ3นะคะ3บวก3เป็น6ค่ะ6 7 8 9 0 1นะคะ มาดูรอบที่65ค่ะ ออก7 9 9นะคะล่าง1 4ค่ะรอบนี้นะคะเราแก้มือมาได้ก็คือเลข9เข้านะคะ รอบนี้ได้มานะคะ ถัดไปเลยนะคะ4บวก3เป็น7ค่ะ7 8 9 0 1 2นะคะ รอบที่66นะคะ ออก3 6 0ล่าง4 7ค่ะ รอบนี้เข้าแน่นอนค่ะ เพราะว่าเป็นเลข0นะคะ7อีกแล้วนะคะ7บวก3เราจะเริ่มที่0นะคะ0 1 2 3 4 5รอบที่67นะคะ ออก0 7 4ค่ะ ล่าง93เลข4นะคะรอบนี้ เข้าแน่นอนค่ะ ถัดไปค่ะรอบนี้เลข3อีกแล้วนะคะ เลขซ้ำๆเลยนะคะรอบนี้ จะได้6 7 8 9 0 1รอบที่68ออก8 0 7นะคะ ล่าง50รอบนี้เลข7นั่นเอง เข้าค่ะ ก็สูตรเนี่ยไหลดีเลยนะคะ ต่อไปเลยนะคะ0บวก3นะคะ ก็ได้3ค่ะ3 4 5 6 7 8นะคะ รอบที่69ออก3 8 3ล่าง5 1ค่ะ เลข3มาตัวแรกเลยนะคะ เลขเข้าแน่นอนค่ะ ต่อไปเลยนะคะ สูตรยังไหลดีต่อเนื่องนะคะ นี่เป็นหน่วยล่างคือ1บวก3จะได้4ค่ะ4 5 6 7 8 9นะคะ รอบที่70นะคะ ออก6 6 4ล่าง2 5เลข4ตัวแรกมาเลยนะคะ ตัวนี้รอบนี้ เข้าเลยค่ะ เลข4นะคะ ถัดไปค่ะ หน่วยล่างคือ5บวก3คงที่ก็จะได้8นะคะ9 0 1 2 3รอบที่71ค่ะ ออก6 6 3ล่าง1 1นะคะ เลข3รอบนี้เลข3เข้านะคะ นี่นะคะ ไหลดีมากๆนะคะ รอบนี้นะคะ1บวก3ได้4ค่ะ จะได้4 5 6 7 8 9รอบที่72นะคะ เลื่อนขึ้นเนาะ72นะคะ ออก3 4 9ค่ะ ล่าง9 7นะคะ รอบนี้นะคะเลข9นั่นเองนะคะที่เข้าหลักสุดท้ายเลยนะคะ มาดูกันค่ะรอบนี้7บวก3อีกแล้วนะคะ เป็น10แต่เราใช้เลข0เนาะ จะได้0 1 2 3 4 5นะคะ รอบที่73นะคะ ออก5 4 5ล่าง7 4นะคะ รอบนี้เลข5นั่นเองนะคะ ที่เข้า ไปต่อค่ะ4บวก3ได้7นะคะ รอบนี้7 8 9 0 1 2รอบที่74นะคะ ออก6 4 1ล่าง3 8นะคะ รอบนี้นะคะ เลข1เข้านั่นเองค่ะ ใกล้หมดกระดาษแล้วนะคะ8นะคะ บวก3จะได้11ค่ะ แต่เราใช้เลข1เนาะ ใช้หลักหน่วยนะคะ ก็จะได้1 2 3 4 5 6รอบที่75ค่ะ ออก6 4 3ล่าง99นะคะ รอบนี้นะคะน้องฟ้าเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะ เพราะว่ากระดาษหมดแล้วนะคะ3นะคะ รอบนี้ โอเคค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ รอบ 60 ถึงรอบ 75 นะคะ เข้าดีมากๆเลยนะคะ เป็นรอบของวันที่ 19 นะคะ 19 ตุลาเนาะ วันนี้นะคะน้องฟ้าก็วางเลขในกลุ่มเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือในกลุ่มที่น้องฟ้าวางนะคะ ตอนเวลา 4 ทุ่มนะคะ อันนี้ก็เป็นสูตรรูด 19 ประตูบนล่างนะคะ ซึ่งเข้าดีเหมือนกันจะเห็นว่าเด้งบ่อยมาก แล้วก็มีเจาะแตกด้วยนะคะ หากใครสนใจเข้ากลุ่มก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องฟ้าแจ้งให้เข้ากลุ่มนะคะ ก็ฝากสูตรปักหน่วยบนด้วยนะคะ เข้าทั้งหมดกี่รอบเอ่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15 รอบหลุด 1 นะคะ ก็เท่ากับ 14 รอบนั่นเองนะคะ ก็ฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งช่องน้องฟ้าด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องฟ้านะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ